นะครับ อันดับโลกไทยกับฝรั่งเศสถือว่าใกล้เคียงกัน เราอันดับ เก้า ของโลก ฝรั่งเศสอันดับ สิบ ของโลก
ค่ะ มาดูความพร้อมของช้างศึกโต๊ะเล็กทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ ได้มีการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ที่สนามโอลิมปิกแอนด์พาราลิมปิกเทรนนิ่งเซ็นเตอร์เมืองบูคาราประเทศอุซเบกิสถาน เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนทำศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย การซ้อมครั้งนี้ค่ะ มิเกล โรดริโก เฮดโค้ชทีมชาติไทยก็เน้นที่แท็กติก การจบสกอร์แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกจุดโทษ ใช้เวลาซ้อมกันก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ เขาก็กล่าวนะคะว่าเรามีเวลาพักประมาณ หนึ่ง สัปดาห์หลังจากเกมบราซิล การซ้อมครั้งนี้เนี่ยนักเตะทุกคนมุ่งมั่นมาก อยากชนะมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากเห็นนักเตะทั้ง
ครับ
สิบสี่ คนเล่นด้วยความดุดัน มีสติและมีสมาธิค่ะ
อืม ครับ ทางโค้ชมิเกลก็พยายามกระตุ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้อย่างที่เราได้รับข่าวกันนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่ม อิหร่านกับฝรั่งเศสเนี่ยไม่อยากได้แชมป์กลุ่มเพราะว่าอยากจะมาเจอกับทีมชาติไทยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้อิหร่านซึ่งวางแผนว่าอยากจะหลบบราซิลในรอบ แปด ทีม อันนี้หลบได้สมใจนะครับ
อืม
เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยรอบ
ค่ะ
สิบหก ทีม แพ้โมร็อกโกไป สามต่อสี่ นะ
อืม
ถือว่าพลิกล็อกพอสมควรนะว่าอันดับโลกเนี่ยอิหร่านจะดีกว่า
ค่ะ
อิหร่านเนี่ยเคยได้อยู่อันดับที่สี่ของโลก ส่วนโมร็อกโกอยู่อันดับที่หกของโลก แต่อิหร่านตกรอบไปแล้ว
ค่ะ หักปากกาเซียนไปเลยอีกหนึ่งคู่นะคะ
โปรตุเกสเมื่อวานนี้นะครับก็แพ้นะครับ โปรตุเกสเป็นแชมป์โลก ปรากฏว่าแพ้คาซัคสถานไปหนึ่งต่อสอง แชมป์เก่าก็ตกรอบ เพราะฉะนั้นฟุตบอลฟุตซอลโลกครั้งนี้พลิกล็อกหลายคู่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ น่าสนใจ
อืม
ส่วนฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยเดี๋ยวจะลงทำศึกฟุตซอลโลกรอบ สิบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะคะ ก็จะพบกับฝรั่งเศสวันนี้ หนึ่งทุ่มครึ่ง
อืม
นะคะ ก็อยากให้แฟนๆนะคะ ฟุตซอลชาวไทยเนี่ยช่วยกันเชียร์กันนะคะ
ใช่
เอาเป็นกำลังใจให้นักกีฬากัน หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ
ครับก็ให้มีสมาธินะครับเล่นแบบละเอียดละเอียด
ใช่
แล้วก็รอสวนดีๆนะ
ค่ะ
เชื่อว่าฝรั่งเศสต้องมาบุกใส่เราแน่นอนนะครับ
ใช่
ก็อย่างที่เราเจอกับโครเอเชียเราทำได้มาแล้วนะ
ค่ะ
นะครับแม้ว่ารูปร่างจะเป็นรองนะ ความแข็งแกร่งเป็นรอง แต่ว่าเล่นตามจังหวะของตัวเองแล้วก็ชนะไปได้
ค่ะ